ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผม สำหรับมื้อนี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปรดน้ำผสมปุ๋ยครับผม พู้นนะครับผม เลยแปลง 6 เดือนไป รู้สึกว่ามันแห้งๆ ครับผม ช่วงบ่ายๆ มามันก็เริ่มเหี่ยว ก็เลยเอาปุ๋ยยูเรียผสมน้ำไปรดเมื่อวาน อันนี้แปลง 3 เดือนครับผม แปลง 3 เดือน ดินก็เริ่มแตกพี่น้อง อันนี้อยู่ข้างๆ ต้นไม้ ข้างๆ ต้นไม้เริ่มแล้วครับผม บางอันก็เริ่มบ่มีใบแล้ว เหลือแต่ยอด พาไปเบิ่งไอ้ เมื่อวานนี้ผมย่างจากไอ้รดน้ำผสมปุ๋ยแล้ว เลยย่างลัดมาทางนี้นะครับผม ตอนแรกก็ว่าสิเอาน้ำเปล่าๆ นี่ครับ มารดแถวนี้ เพราะว่าดินมันแห้ง นี่เดี๋ยวจะมาไปเหี่ยวครับผม นี่แถวนี้ มันเป็นคล้ายๆ ดินเหนียวครับผม ตรงนี้ เป็นคล้ายๆ ดินเหนียว เป็นคล้ายๆ กับดินโพนจริงๆ ช่วงบ่ายๆ มานี่ แถวนี้เหี่ยวหมดครับผม อยู่ใกล้ต้นไม้นำ จากรดน้ำผสมปุ๋ยเมื่อวานแล้ว ผมก็ย่างเข้าไปตรวจ เข้าไปเบิ่งแปลงครับผม เข้าไปเบิ่งไอ้มัน 3 เดือนนี่แหละ เข้าไปทางในครับผม ผมแนมไปเห็นใบเหี่ยวๆ ครับผม ใบมันคือยังเหี่ยว ผมก็เลยเข้าไปตรวจเบิ่ง เข้าไปเบิ่งครับผม ไปเห็นแล้วก็ตกใจเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งครับผม อาจสิย้อนแสงจักหน่อยเลยครับ ว่าเริ่มเห็นเมื่อวานนี่แหละ มื้อนี้ก็เลยคิดว่า มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย หากท่านใดเคยเห็นหรือว่าเคยเป็นแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกผมเนี่ยครับผม ใบสิเหี่ยว นี่ครับ ใบเหี่ยวลงหมดเลย นี่จุดหนึ่ง คุณ แค่นี้ครับผม เป็นในช่วงนี้ครับผม มันจะเป็นแต่ใบช่วงข้างบน แต่ว่านี่ใบช่วงล่างยังเขียวอยู่พี่น้อง ยังเขียวสดอยู่ เป็นหลายจุดครับผม มีหลายจุด นี่จุดหนึ่ง นี่ครับแถวนี้นะ ไปนี่จุดหนึ่ง แล้วข้ามไปทางในพู้นอีกจุดหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามันเป็นโรคหยังพี่น้อง ถ้าเป็นโรคใบหยิกใบด่างก็ยังพอรับได้อยู่ แต่ว่าโรคนี้ผมยังบ่ทันเคยเห็นครับผม เบิ่ง อันนี้ผมเข้ามาเบิ่งเมื่อวานนี่ครับผม ใบเขาสิเหี่ยวแห้ง หล่นง่าย ต้นกำลังงามพี่น้อง อันนี้เกรด 2 นะครับนี่ เกรด 2 หรือ 81 ครับผม ยังเข้ามายังเห็นพี่น้อง ต้นสิหลายแล้ว ใบหักลงหมดเลยพี่น้อง อุตส่าห์ไปซื้อต้นเขามาเลย เขาบ่อยากขายให้ครับ เขาขายให้มาหน่วยหนึ่งพี่น้อง ว่าปลูกปีกายนี่ ปลูกว่าสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อ จั่งใดจะมาเป็นโรคสิบุญ ซื้อเขามาก็ได้เท่านี้แหละผม ไปบ่ฮอดไร่ดอกครับผม ว่าสิขยายพันธุ์ต่อเด้นี่ มาเป็นโรคแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งครับผม เห็นบ่นี่ จุดด่างๆ นี่ครับผมนี่ โอ้โห มันเป็นหยังพี่น้อง ว่าเป็นโรคหรือว่าหนอนเจาะ มันสิเป็นจุด ลำต้นเขาสิเป็นจุดด่างๆ แต่ต้นใดที่เป็น ต้นใดบ่เป็นก็บ่เป็นหยังครับผม นี่เงาเดียวกันนะครับนี่ แต่ว่านี่บ่ อันต้นนี้บ่เป็น เดี๋ยวผมสิมาตัดทิ้งพี่น้อง ตัดแล้วก็สิหอบออกไปไว้ข้างนอก ผมย้านมันระบาดหากัน เสียดายต้นครับผม มันกำลังงาม ตอนแรกก็คิดว่าหวังผลได้แล้ว มาเกิดโรคแบบนี้อีกพี่น้องเอ้ย ยากครับผม เป็นจุดด่างครับผม ด่างสีน้ำตาล ตรงที่เขาเป็น อันนี้ยังบ่ทันเคยพ้อเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเห็นหรือว่าเคยเป็นก็แก้แบบใดก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับผม เบิ่ง หลายครับ แถวนี้โตกันเลยแถวนี้ มันกำลังงามพี่น้องเอ้ย เสียดาย เป็นหลายอยู่ครับพี่น้อง พุ้น พุ้นไปพุ้นก็มีพุ้นพี่น้อง นี่หม่องหนึ่ง แต่ว่าทางพุ้นผมยังบ่ทันย่างไปเบิ่ง ในต้นใบหยิกใบด่างบ่เป็นเลย ถ้ามันเหลืองมาจากข้างล่างขึ้นมาก็บ่เป็นหยังหรอก แต่ว่านี่มันเหลืองตรงยอด เหลืองยอดครับผม โอ้ ซ่อนดินแตกที่พี่น้องเลย นี่ถ้าใบแห้งใบเหลืองข้างล่างแบบนี้อะ มันก็เป็นธรรมชาติของมันนะครับผม แต่ว่านี่มันใบเหลืองตรงกลางตรงปลาย นี่แหละครับ มันสิเสียหายหมดนี่แหละ ถ้านี่บ่เป็นพี่น้อง เป็นแต่ช่วงนี้แหละครับผม เป็นแต่ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวสิตัดแล้วก็หอบออกพี่น้อง แก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนครับผม ย้านมันระบาดไปหาไอ้พวกที่ยังบ่ทันเป็น ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดเคยเป็นแก้แบบใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ อยากถามไปถึงเกษตรออฟครับผม เกษตรออฟเคยเห็นบ่แบบนี้ เป็นคือผมบ่ ตั้งแต่ปลูกมันมาผมก็ฮอดละ มันจะเป็นนี่แหละครับผม ถ้ายังเคยเห็นก็มีแต่ใบหยิกใบด่างธรรมดา แต่แบบนี้อะ กำลังเคยเห็นครับผม หรือว่าสิเป็นโรคใหม่บ่ สงสัยโรคใหม่สิมาระบาดแถวบ้านผมอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดติดตาม ไว้พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปตัดออกก่อนพี่น้อง